โค้ชเตี้ยระดับตำนาน
ครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาคุยถึง รายละเอียดสัญญาของ ลีโอเนลเมสซี่กับสโมสรต้นสังกัดบาร์เซโลนาจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับโค้ชเตี้ยจะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นของลีโอเนลเมสซี่นะครับ เจ้าของฉายา The God Two แห่งอาร์เจนตินานะครับกับต้นสังกัดของตัวเองครับสโมสร เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับซึ่งตอนนี้นะครับ สัญญาของเมสซี่ถือว่าจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเมสซี่ถือว่าเป็นนักเตะฟรีเอเย่นที่สามารถย้ายไปที่ไหนก็ได้นะครับแต่ สัญญาของเมสซี่นะครับมันมีมหากาพย์ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาที่เมสซี่จะย้ายทีมครับซึ่งตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าสัญญาของเมสซี่กับสโมสรบาร์เซโลนาใกล้จะลงตัวนะครับเนื่องจากสถานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้นะครับ ลีโอเนลเมสซี่ได้ทำการ คุยกับทางสโมสรบาร์เซโลนาครับเพื่อยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองมาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเซ็นในระยะเวลาเป็น ห้า ปีนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเมสซี่ได้รับสัญญาและค่าเหนื่อย จากบาร์เซโลนาที่สัญญาเดิมครับคืออยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน ปอนด์ ต่อสัปดาห์ แล้วตอนนี้นะครับสัญญาของเมสซี่ที่ฉบับใหม่ ก็จะเป็นเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์โอ้โหถือว่าลีโอเนลเมสซี่ครับต้องการอยากจะตอบแทนสโมสรเพื่อ ให้ตัวเองนะครับอยู่กับสโมสรต่อไปและเป็นตำนานของบาร์เซโลนาเนื่องจากนะครับเมื่อก่อนเมสซี่ เขามีโรคประจำตัวติดตัวมาแล้วก็สโมสรบาร์เซโลนาก็ได้เป็นคนออกค่าใช้จ่ายอะไรให้กับเมสซี่หมดเมสซี่อยากจะตอบแทนบุญคุณของบาร์เซโลนานะครับ ซึ่งตอนนี้ครับถือว่าการที่เมสซี่ยอมต่อสัญญานะครับถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นการที่ทำให้ตัวเองนะครับ ได้ใจของแฟนบอลบาร์เซโลนา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ บาโตเมลนะครับก็เป็นหนึ่งคนของประธานสโมสรบาร์เซโลนาอดีตนะครับที่เมสซี่ไม่อยากจะทำงานร่วมด้วย ถือว่าตอนนี้นะครับเมสซี่ น่าจะ ได้สัญญาใหม่กับสโมสรบาร์เซโลนาเพื่อทำการพยุงค่าใช้จ่ายของสโมสรเนื่องจากณปัจจุบันครับสโมสรบาร์เซโลนาติดหนี้เป็นจำนวนมากและก็ติดหนี้เป็นมหาศาลโอ้โหถือว่า ลีโอเนลเมสซี่เขาก็มีบุญคุณ มีพระคุณที่จะตอบแทนทางด้านสโมสรนะครับ แล้วก็รายละเอียดที่ผ่านมาครับตอนนี้ถือว่า จบแล้วนะครับกับการแข่งขันฟุตบอลโคปาอเมริกา เมสซี่ก็ทำคว้าอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกาครั้งล่าสุด แล้วตอนนี้นะครับเมสซี่ก็ได้ จะคุยสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรบาร์เซโลนาแล้วก็ตำนานหมายเลขสิบของสโมสรบาร์เซโลนาลีโอเนลเมสซี่น่าจะคงอยู่กับสโมสรต่อไปโอ้โหถือว่า ตอนนี้ครับเมสซี่ถือว่าเป็น นักเตะที่ บาร์เซโลนาขาดไม่ได้เพราะว่า ถ้าไม่มีบาร์เซโลนาก็ไม่มีเมสซี่ อัปเดตของเมสซี่นะครับคือจากการที่เมสซี่มาอยู่บาร์เซโลนาอย่างยาวนานตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีนะครับ ถือว่าตอนนี้ครับเมสซี่อยู่กับสโมสรบาร์เซโลนาเล่นไปทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นัด ยิงไปทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบสอง ประตูคว้าบัลลงดอร์ได้ หก สมัยแล้วก็บัลลงดอร์นะครับสมัยที่ เจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ลีโอเนลเมสซี่ถือว่าเป็นตัวเต็งที่จะคว้าบัลลงดอร์ หรือ อดีตของชื่อรายการนี้คือฟีฟ่าบัลลงดอร์โอ้โหถือว่า จะเป็นการให้ใจของคนทั้งโลกที่เมสซี่อยากจะ ได้ รางวัลนี้ ก็ถือว่า เมสซี่ครับไม่ธรรมดาเหมือนกันที่ ถือว่ายอมลดค่าเหนื่อยของตนเอง เพื่อจะมาเจรจากับสโมสร เพื่อให้อยู่กับสโมสรต่อไปถึงแม้ว่ามีหลายๆทีมนะครับที่ต้องการเมสซี่ อาทิเช่นพวก ปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของลูกพี่เก่าของเมสซี่คือเป๊ปกวาร์ดิโอลา ผมว่าไม่ธรรมดาครับที่เมสซี่จะ อยู่กับทีมแล้วก็รักทีมต่อไปนะครับถึงแม้ว่ามีหลายๆอย่างหลายๆสปอนเซอร์ที่เข้ามาจูงใจให้กับเมสซี่ย้ายไปอยู่ทีมอื่นและไปหาความท้าทายใหม่ๆผมคิดว่านะครับเมสซี่เขาเป็นคนที่มีพระคุณ มีบุญคุณ แล้วก็ทดแทนทีมของตัวเองคือบาร์เซโลนาที่คอยปลุกปั้นเขามาถ้าไม่มีบาร์เซโลนาก็ไม่มีลีโอเนลเมสซี่ในวันนี้ โอ้โหถือว่าระดับตำนานของเมสซี่ตำนานของบาร์เซโลนาผมคิดว่าเขาแหละน่าจะเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นตำนานของบาร์เซโลนาคนต่อไป แล้วก็การที่เมสซี่ยอมลดค่าเหนื่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อ ทำให้สโมสร ก้าวเดินต่อไปในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มีรายได้หดหายกำไรหดอะไรหมดแล้วก็พยุงสโมสรให้กลับไปถึงฝั่งฝัน นี่แหละถือว่าเป็นบุญคุณของสโมสรที่ เมสซี่ได้ ร่วมหัวชายคาเป็นต้นมา เมสซี่เขาคิดถูกต้องแล้วถ้าเขาจะเป็นตำนาน The Legend แห่งถิ่นคัมป์นูแคว้นกาตาลันบาร์เซโลนา เขานั่นแหละที่เหมาะสมที่สุด ถึงแม้ว่าแต่ตอนนี้เงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับเมสซี่แล้ว การที่เมสซี่จะตอบแทนบุญคุณของบาร์เซโลนานี่แหละคือคำตอบอย่างที่ที่แท้จริงในการต่อสัญญากับสโมสรบาร์เซโลนา เขาคือตำนานคนต่อไปของบาร์เซโลนาลีโอเนลเมสซี่ Number สิบ แห่งอาร์เจนตินานะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามี สาม ช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะๆ เพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ต่อไป และอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ